ទៀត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 ពព្លាមអីតអីតអេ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 តទៀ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 ត

เดียบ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 เบียบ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 เอบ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 เขียบเขียบเขียบอ่าเขียบเียบอืม เนบทียบอ่าเัียขอเทียบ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 อ่าเทียบเียบเทียบเทียบเสียบเทียบนะอ่าเอาอะไรมา สถึงจำตามมดนะเขียบเงียบเชียบเทียบเงียบเขียบเงียบเยียบเรียบเรียบเวียบเขียบเนี่ยนะนั่ยนะเงียบในยามอะไรอย่านี่นะเงียบในก็ผมว่าเย็นเย็นนี่นะอย่าโม่นั่ยนะเงียบเงียบซะเงียบก่อนเงียบเถอะเนั่ยนะผมว่า นะเย็นไว้เนี่ยโมเม่งเรียบเรียบตัวนี้เขาบอกว่ามันมันแกะ่อเลยนะมันแกะลยนนะเสลาเสละเอือนะก็ไม่นะสละเอก็ไก่สละเอืออยู่ตรงนื้ออองตรงอันนั้นไหะก็คือว่าสังเกตมันว่าคือโอเคอ่าเลยนี่ถามอะไรกูฮะแล้วเออเออถามก็ใจเร่งไงโอ้โหเนี่ยเป็นว่าใจเร่งเปลี่ย

พูดจ้บ้านเนี่ยสละเอือเดินต้องควควตาเื่อ้สละเอือนะต้องนะะโอเคมันี้มีสละยังสละเอือสละเอือนะมาคูกันหน่ยนะนะนะสลาเอือสละเอือนะสละเอือนะยกระห้อเดี๋ยวมานอนดูเป็นตุ๊กแ่นั่นนะนะอ่าก็ะเดี๋ยวก็ไต่ต่นงอ่า เพราไก่อ่าต้องนะสามก็ต้องเสียงนั้นต้องนะอันไหนอนุเกลือเนี่ยนะมันก็รูปดีสระเอือมาเกลือนะก็ไม่เอาน้องหนุ่มตุ๊กแค้นนะอ๋อแอนเกลือเออนั่นแหละนะเมื่อกี้นั้นเป็นเด้นแค่นั้นยากเป็นย่อยยากนี่ตั้งเหลือนนั้นเป็นสระอี๋นะเมื่อกี้นั้นนะย่อก็ย่อยยากแค้นนะก็ไม่เป็นตั้งเหลือนนั้นเป็นตั้งเหลือเป็นสระอือนั่นนะสระอือนะ้นแล้วก็มีอ๋อแอน้ำมานะมันจย่อยยากนะ

มาห้องอมันเกือนอ่าเกือนเหนนะอัานั้นนะเกือนเี่นะต้องนะเกือนเี่เราเสียงเยี่ยมนะเกือนเกือนเอามอกมาเกือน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 อบจักจนทพดจพอานมาเกืนเกืน cưu nguồn cưu nguồn cưu nguồn các bạn cưu nguồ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 n เลื mm ่อนเห็นไหเดือนแล้วแคไหนก็กระปิกจุลมไหลได้ไงมีอะไรมีความลับยังไงบอกมาฮะแล้วแค่ไหนกันนะตักเอาพาห่มค่ะตัยการไหน่ะหันซ้ำกปิกกลมไหลได้ไงดอเด็กอ่ะเตือนเตือนคือเขาเตือนเดือนเตือนเตือนเตือน Đường. Đường. À, đường, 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 này có thể có thể trong thay mà bên ở quan thay thì bỏ thay nè thì lấy chơi đó này nè đơn đơn này lớn là nè có bỏ cái lớn nè lớn có thể mình tay ở tay tay rồi thì lấy chỗ này nè là e มีหอหีบตอเลี้ยงมีสไลด์มีนอนด้เนี่ยเลือนเนี่ยเลือนเนี่ยเส้นเลือนเนี่ยรู้ลักเส้นนั่นนะเลือนนี่นันะนีนั่นเลื่อนนะก็กล้วเป็นตัวนั่นละเนะเดือนชื่อเลือนเนี่ยเดือนะไรแต่เอาตัวละก็เอาจมไผ่ใต้ก่อนเนี่ยตัวนี้นะเลือนเลือนเนี่ยนะมันก็บอกว่าเลือนนั่นแหละตัวนี้ก็เลือนตัวนี้ก็เลื่อนนะเป็นจอมใต้กันตัวเดียวกันก็เฮาจมเฮาเดี๋ยวจมไผ่ใต้เฮาอ่ะ เดียวจไใไทยอ่ะก็นั่มันเปนง,งานไดนะอ,ะอา่าติดียมเลือกเนะเตียวตัวนีนะ้น่ะนก็เดียวตัวนี้นะอ่านตัวนี้เตือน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  เตือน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 ก็ไมบอใบไมป่านน่นเปือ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 นเลือน

เพื yeah. s <S ่อนเพื right. ่อนเพือนเืนเอาอย่งเชือนเือนเือนเื่นอ่าเชือนเือนะขอหดเพือนเพื่อนเพือนอ่าเพื่อนเพือนเือนเพือนเชือนเชือนเถือนเถือนเพือนเพือน

เชิญเชิญเือนเถิ่นเถือนเถินเถืนเมื่นอนนหนูนอนหนูเดืนเดือนนอนหนูนอนหนเดือนเือนเือนา เนือนเถือนเถื่อนเถื่อนเนือนเนื่อนเนือนได้ไหมครังพบพานอ่ะเพื่อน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 เบื่อเบื่อเบื่อ mượn, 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 uan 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 เลื่อนเหลื่นเลื่อนเเลื่นเเลื่นเื่นเเลื่นเื่นเื่น เขื่อนเคขื่อนเขื่อนเงื่อนเงื่อนเงื่อนเชือนเชื่อนเชิญเถื่อนเถื่อนเถื่อนเนื่อนเนื่อนเนื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเหมือนเมื่อนเหมือนเยือนเยื่นเยื่นเรือนเรื่อนเรือนเลือนเลื่อนเลือนเวือนเวื่อนเพื่อนเพื่อนี่นะ เพื่อนเพื่อนนั่นะจำได้นะอันเตก้อนน่ะนะนะนะเพื่อนจำได้นะนะเตก้อนนะเยือนนั่นะเยือนนั่นตัวนี้บอกว่าบริหารจัดกา่น่ะเยือนเรือนเรือนนั่นตัวนี้บอกว่าเรือนนั่นตัวนี้เรือนนั่นบอกว่าเรื่อนเออนี่แหละนะเดือนเอาอนนัอันนั่งอันเซ็งบิ เื่อนออนั่นแหละทำไมเอา,เอาอแตจดกอด้วยเอเประมเต็มแ่ไอนจะพูดน่ะเอาที่ <c oughs> หัวสามเดือนมันี่เคุ่แ้โซ้อ่อออออออเนียนะเดือนที่หมดตอบไปไมเอยตอบไลใจคู่น่ะ điền sản khám vợ, Ở tin ở tin ở tin, mà không hết rồi bệnh non à, khay nếp bì sưu gà, mận bì ở nang có bơ súp nếp còn điềm riêng, Ở mau luôn nè, ờ, có, ờ, nang để một trăm nang, có trăm triệu, áo có là, điềm นางแสงค้เนะเอาเสียงเลยก็แล้วคูเออเอาใขายหนึ่งม้วเอาเลยแสง้อย่าเล่นอย่าเล่นคัดใจอ่ะจำมึงอะไรล่ยิมเล่นกันตังใจมาวายิงเด่ดเเออเเเนหลาต้น่ทีผถูกคูเหมือนอัน่าสมรสารกาวลาดอนานคูมันเหมือนะเนาะนกินอะเล่นมาเยคูย่าตยาน ดูตังขงนั่งห่อยคู่ยามเต็มเนียนนะคู่ยาเต็มเนียนะท่างตั้มาผิดหรไแต่ละแอชอวสิงองูเออเออจำานั่งวนจนะรก็จำันบอกไงแต่ะชช